สวัสดีครับครูพักลักจำ by PingPong นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ ก็เช่นเคยครับผมวันนี้เป็นงานซ่อมนะครับผมไม่ใช่งานโมใดๆนะครับผมก็เป็นตัว HT213G ตัวนี้นะครับผมนี่นะฮะ ก็เพื่อนๆส่งมาแล้วก็เขียนรายละเอียดมานะครับว่า เสียบขั้วผิดฝั่งนะครับผมนี่นะฮะเสียบขั้วผิดฝั่ง โอเคครับผมมาตรวจสอบเบื้องต้นดีกว่านะครับ ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับผมภาพรวมนะครับมองก่อนนะฮะมองก่อนมองไล่ไปก่อนนะครับปึ๊บโอเคชิปบลูทูธนะครับผมชุดนี้เนาะ เนี่ยชิปบลูทูธมีคราบนะครับผมมีคราบเหมือนเป็นรอยไหม้รอยช็อตนะครับตรงนี้นะฮะเป็นขี้เกลือขึ้นมานะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้เนาะมีพวก CR พวกนี้นะครับผมเป็นคราบนะครับ ก็เดี๋ยวทำความสะอาดนะครับผมส่วน AUX เนี่ยอันนี้หลุดมาไม่รู้ว่าจะให้ใส่หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยถามอีกทีนะครับผมก็เอาประเด็นหลักก่อนนะครับก็คือเสียบไฟผิดขั้วมานะครับ ดูชิปขยายกันบ้างนะครับผมชิปขยายมีอะไรเสียหายหรือเปล่านะครับในการ เสียบไฟผิดขั้วนะครับผม <coughs> เกิดขึ้นกันได้นะครับผมเนาะ โอเค นี่ครับ ในส่วนของชิปขยายนะครับผมเท่าที่มองดูด้วยตาเปล่าเนาะ ก็ไม่มีรอยไหม้ใดๆนะครับผมเนาะก็เป็นคราบ ของซิลิโคนระบายความร้อนปกตินะครับ เดี๋ยวเราก็ ทำความสะอาดนิดนึงเนาะ ไม่มีอะไรนะครับ ทำความสะอาดนะครับโดยใช้ทินเนอร์นะครับ <coughs> มีเพื่อนๆทักมาถามว่าผมใช้อะไรทำความสะอาดนะครับผมใช้ทินเนอร์นะครับ ทินเนอร์มันแป๊บเดียวมันก็แห้งนะครับผม มันไม่กัดสีบนบอร์ดแน่นอนนะฮะไม่กัดสีไม่ทำอะไรให้หลุดนะฮะแค่ทำความสะอาดคราบนะครับผมแล้วมันก็แห้งไปนะครับ ใช้แปรงสีฟันเนี่ยเนาะชุบ ทินเนอร์แล้วก็มาจุ่มแล้วก็มาขัดนะครับผมเนาะ นะครับ <coughs> โอเคแล้วก็ตรงนี้เนาะที่ผมบอกว่ามันมีรอยคราบนะครับผมเห็นไหมฮะ มีคราบ มีรอยเหมือนมีรอยช็อตรอยไหม้เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวก็ทำความสะอาดเช่นกันนะครับ ในเคสนี้เนี่ยผมจะยังไม่จ่ายไฟเข้ามานะครับผมยังไม่ต่อไฟเข้ามานะครับเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมันทำให้ จุดอื่นมันช็อตไปด้วยนะครับผมเพราะว่ามันช็อตแน่นอนเนาะมันช็อตแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวจะ ทำความสะอาดแล้วก็ ลองถอดชิปบลูทูธออกดูนะครับแล้วก็วัดไฟนะครับผมภาคจ่ายไฟต่างๆนะครับว่า ไฟมาปกติหรือเปล่าแล้วก็ดูว่าอะไรเสียบ้างแน่นอนเลยชิปบลูทูธเนี่ยเสียแน่นอนแล้วนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ช่วงนี้เป็นหวัด โอเค เดี๋ยวรอแห้งสักครู่นะครับ ลงคาถานิดนึงนะ โอเค นี่นะครับผม พวก R พวกนี้นะครับผม เดี๋ยวผมลองวัดค่า R ดูแล้วกันนะว่าค่า R มันยังปกติหรือเปล่านะครับ แต่เดี๋ยวอันดับแรก เดี๋ยวจะทำการถอด IC Bluetooth ออกก่อนนะครับผม ในส่วนตัวของผมก็คือผมจะใช้เครื่องเป่าลมร้อนนะครับ เครื่องเป่าลมร้อนของผมก็ผมจะใช้ความร้อนระดับ อยู่ที่ 370 องศาเซลเซียสนะครับ ในการเป่าออกนะฮะ ก็ค่อยๆเป่าออกเนาะ มันอาจจะไม่โฟกัสนะครับผม ก็ ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวผมขอทำเร็วๆแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวมันจะช้านะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ทำการถอด IC Bluetooth ออกแล้วนะครับผมนี่นะฮะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ทำความสะอาดลายปริ้นนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเช็คลายปริ้นนะครับ ว่ามีตรงไหนมันช็อตมันขาดมันหลุดหรือเปล่านะครับ <coughs> เท่าที่มองดูก็ ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวทำการวัดค่า R 2ตัวนี้แป๊บหนึ่งนะครับผมก็คือเป็นตัว 01B นะครับ ตัว 1K กับ 470 ก็คือ 470 โอห์มนะครับผม <coughs> นะดูครับว่า มันได้ค่าปกติหรือเปล่านะครับ ผมอาจจะมองไม่เห็นนะฮะ เดี๋ยวผมขออ่านให้ฟังแล้วกันเนาะ R ตัวนี้ โอเคครับผมได้ 1K นะครับ แล้วก็ตัวนี้ โอเคครับผมประมาณ 470 นะครับ แบตจะหมดแล้วนะฮะ ชาร์จแบตแป๊บหนึ่ง โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะลองทำการจ่ายไฟเข้ามานะครับผมกับตัวนี้นะฮะ แล้วก็วัดแรงจ่ายไฟต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะบอกจุดตามจุดต่างๆนะว่าเราต้องเช็คอะไรบ้างตรงไหนบ้างนะครับ สักครู่นะครับ มาครับผมจ่ายไฟเข้านะครับ โอเค ผมใช้เป็นอะแดปเตอร์นะครับผมอะแดปเตอร์นะฮะ ที่ไม่ใช่สายชาร์จนะ เสียบเข้ามาครับ โอเค มีไฟ spark แวบแวบแวบแสดงว่ามีการทำงานในบอร์ดนะครับ โอเค ให้ดูมิเตอร์นะครับผม ให้มองที่มิเตอร์นะครับ ขั้วลบเนาะแล้วก็จิ้มที่ขั้วลบไว้เลยนะครับผม1จุดนะครับ เดี๋ยวหาจุดที่ง่ายที่สุดแล้วกันเนาะ ตรงนี้ถึงกันหรือเปล่านะ อันนี้เป็นกาวสัญญาณนะครับขั้วลบขั้วลบขั้วลบ ตรงนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมจะจิ้มขั้วลบตรงนี้นะครับผมข้างๆนี้นะฮะเป็นขั้วลบนะครับเป็นกราวนะครับ ไฟเข้ามาแล้วครับผมวิ่งเข้ามาผ่านไดโอดครับผมไฟอยู่ที่ 20.4 นะครับ แล้วก็มาเข้าที่ R ตัวนี้ก็ต้อง 20.4 เท่าเดิมนะครับผม 20.4 เนาะแล้วก็ผ่าน R fill นะครับผมตรงนี้ R fill เนาะ ผ่าน R fill มาลดลงเหลือ 20.2 นะครับผมโอเคนะครับปกตินะไม่ขาดนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็regulator 7812 ตัวนี้นะครับผมไฟเข้าก็คือ 20 นะครับขาออกคือขานี้นะ ออก 12.7 ปกติครับผมไฟตัวนี้ นะครับผม แล้วก็ชุดนี้นะครับผมชุดนี้ ตัวนี้นะครับเข้า 20.2 เท่ากันนะครับออก 12 หรือเปล่าออก 12 ครับผม ตัวนี้ก็จะจ่ายมาที่ตัวนี้ต่อนะครับ step down ลงมานะครับผม ตัวนี้เข้า 12 ออก 5 โอเคครับผมแสดงว่ามีไฟมาหมดนะครับผมแล้วก็ ไฟเลี้ยง op amp นะครับผมตรง R11 ตรงนี้นะครับ มีไฟออกอยู่ที่ 11.8 11.9 ก็ประมาณ 12 โวลต์ก็ปกตินะครับผมไปเข้าที่ ภาค pre-tone นี่นะครับผม4ตัวนี้นะครับปกติดีนะครับ แล้วก็ไฟที่ไปเลี้ยงชิปขยายมีแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นชุดของตัว regulator 7812 นี้นะครับผมแล้วก็ไปลดแรงดันเข้าชุดนี้นะครับแล้วก็จ่ายไฟให้กับชิปขยายก็ปกติดีนะครับผม1จุดที่1จุดที่2จุดที่3จุดที่4ตัวนี้ปกติดีนะครับผม โอเค5โวลต์นะครับ แล้วก็ไปจ่ายเข้ากับIC Bluetooth นะครับผมเนาะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรเสียหายเยอะแยะนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้เห็นว่ามันมีอะไรไหมนอกจากชุดชิปขยายไอชิป IC Bluetooth นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการใส่ IC Bluetooth ตัวใหม่ลงไปนะครับผมแล้วก็มา test กันนะครับว่าเปิดติดหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ test เสียงอะไรให้ฟังอีกทีนึงนะครับโอเคครับผมไปใส่ชิป IC Bluetooth กันครับผม โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ทำการใส่ IC Bluetooth ตัวใหม่เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็ทำการเช็คขาเนาะทุกขาติด กับลายวงจรปกติดี แล้วก็ไม่มีขาไหนช็อตถึงกันนะครับ โอเคนะครับผมทั้ง4ฝั่งเนาะ โอเคดีครับผม ก็เดี๋ยวจะลองทำการนะครับ เสียบ ไฟเข้ามาแล้วก็เปิดดูครับว่าไฟสถานะสีฟ้ามันติดหรือเปล่านะครับ ดูนะฮะ โอเค เสียบแล้วนะครับผมไม่มีรอยไหม้ไม่มีความร้อนใดๆนะครับผม เปิดครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับ ติดแล้วนะฮะ ก็ลำดับต่อไปก็ใส่ ซิงค์นะครับผมที่เขาสะอาดไปแล้วเนาะก็เดี๋ยวจะใส่ตัว ซิลิโคนระบายความร้อนลงไปนะครับ อยู่ไหนนะ โอเค แล้วก็ใส่ซิงค์ให้เรียบร้อยนะครับ แต้มไปนิดเดียวพอนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ เอาแค่พอ กุ้มกลิ่มโอเคโอเคเนาะ เดี๋ยวพอกดปุ๊บมันก็กระจายไปทั่วเองนะครับ โอเคครับผมล็อกติดดีปกตินะครับ ด้านล่าง เช็คด้วยนะครับ เพื่อมีตรงไหนที่มันขาดมันช็อตนะฮะก็ไม่มีอะไรนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวต่อสายลำโพงนะครับผมแล้วก็ ทำการเปิด test กันนิดหน่อยนะครับผมโอเคสักครู่นะครับโอเคตอนนี้ก็ต่อสายลำโพงเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวจะทำการเปิดนะครับเสียบไฟครับ เปิดเครื่องฟังเสียง โอเคเชื่อมต่อครับ โอเคเชื่อมต่อแล้วเนาะ ลดเสียงต่างๆไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เปิดครับ นี่ ตัวนี้ก็ใช้ได้ปกติเนาะฟังก์ชันตรงนี้ stop เพลงเล่นเพลงนะครับ ลดเสียงครับผมก็คือกดแช่ไว้เนาะ เบาลงได้นะครับผมเพิ่มเสียงครับ ย้อนกลับเพลง1เพลงนะครับกดตัวนี้ครับ1เพลงโอเค อันนี้คือย้อนตัวเองเนาะแล้วก็ไปข้างหน้า1เพลงครับ โอเคได้ครับผมกลับมาเพลงเมื่อกี้นะ test เสียงปกตินะครับ เบสครับผม ดังปกตินะครับ เสียงกลางครับ เราก็เช็คอื่นๆนะครับว่ามีความร้อนหรือเปล่านะครับผม ก็ไม่มีนะครับ ปกติดีเนาะ เป็นอันเสร็จครับผม HT21 นะครับผมต่อไฟผิดขั้วมานะครับผมทำให้ IC Bluetooth เสียหายนะครับผมก็เปลี่ยนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ส่งงานครับผม ก็สำหรับงานซ่อมของผมในปีนี้นะครับผมวันนี้เนาะ up to date เลยก็คือวันที่ 8 ธันวาคมนะครับผมก็ ปิดรับงานแล้วนะครับ ปิดรับงานซ่อมแล้วนะครับผมควรจะมีงานค้างอยู่ก็ค่อยๆเคลียร์ไปนะครับ รับงานอีกทีปีหน้านะครับผม 15 มกราปีหน้าครับผมปี 2569 หรือปี 2026 นะครับผม เนาะก็แจ้งโดยทราบแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็ดูจนจบคลิปนี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บารมียิ่ง ใหญ่ ของหลวงพ่อช้างวัดจุกกระเชิดสถิตกลางใจ พ่อพระผู้มีแต่ให้ พระผู้ใจเมตตา